อดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุด ชี้การเพิกถอนที่ดินเขากระโดง ต้องตั้งกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด มาตรวจสอบใหม่ ให้ได้ข้อยุติก่อนเพิกถอน สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายช่างทองโอภาสศิริวิทย์ อดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุด วิเคราะห์เกี่ยวกับที่ดินเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยได้นำเสนอภาพรวมทั้งหมดใน สี่ ฉากทัศน์ คือ ฉากทัศน์ที่ หนึ่ง คดีเกิดจากที่ประชาชนจำนวนหนึ่ง ยื่นขอออกโฉนดในพื้นที่เขากระโดง แต่การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท ได้ยื่นคัดค้าน โดยอ้างว่าที่ดินดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ของรฟท ซึ่งศาลฎีกาได้วินิจฉัยในคดีหมายเลขแดงที่ แปดสี่สอง แปดเจ็ดหก ทับ สองห้าหกศูนย์ และ แปดศูนย์สองเจ็ด ทับ สองห้าหกหนึ่ง ว่าที่ดินเขากระโดงจำนวน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวา เป็นกรรมสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายของรฟท ดังนั้นผู้ที่ขอออกโฉนดในพื้นที่นี้จึงไม่สามารถกระทำได้ และผู้ฟ้องคดีทั้งสองกลุ่มเป็นฝ่ายแพ้คดี ฉากทัศน์ที่สอง รฟท ได้นำคำพิพากษาศาลฎีกาไปยื่นเรื่องต่อกรมที่ดิน เพื่อให้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน แต่กรมที่ดินไม่ดำเนินการ รฟท จึงฟ้องต่อศาลปกครอง ซึ่งศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาให้กรมที่ดินมีหน้าที่โดยตรง ต้องดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด เมื่อปรากฏว่าที่ดินเป็นของรัฐ และมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ โดยระบุว่ากรมที่ดินละเลยต่อหน้าที่ ฉากทัศน์ที่ สาม กรมที่ดินได้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครอง โดยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด แต่ภายหลังกลับมีคำสั่งให้ยุติการสอบสวน โดยให้เหตุผลว่าไม่พบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ รฟทจึงยื่นอุทธรณ์ แต่รองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งยกอุทธรณ์ รฟทจึงนำเรื่องนี้ไปฟ้องต่อศาลปกครองอีกครั้ง ซึ่งหลายข้อหาศาลไม่รับ เพราะซ้ำซ้อนเคยพิพากษาไปแล้ว และรับเรื่องไว้พิจารณาบางข้อ ที่เกี่ยวกับการให้ยกเลิกอุทธรณ์ของรฟท ฉากทัศน์ที่สี่ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แถลงข่าวว่าจะสั่งเพิกถอนคำสั่งยุติการสอบสวนของกรมที่ดิน และสั่งให้เริ่มกระบวนการเพิกถอนโฉนดเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยมิชอบ การเพิกถอนจะกระทบแปลงที่ดินกว่า เก้าร้อย แปลง ในพื้นที่เขากระโดง ซึ่งทางรฟทอ้างกรรมสิทธิ์อยู่ โดยหลักการแล้ว รัฐมนตรีมีอำนาจสั่งเพิกถอนคำสั่งของผู้ใต้บังคับบัญชาได้ ตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง อย่างไรก็ตาม การจะเพิกถอนโฉนดนั้น ต้องดำเนินการให้ครบถ้วนตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด คือการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด ซึ่งอาจจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา และหากมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องต่อศาลปกครอง เพื่อเรียกค่าเสียหาย หากเอกสารสิทธิ์ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องเงินชดเชย หรือจะฟ้องอย่างที่ว่าฟ้องละเมิด ต้องมีการพิสูจน์ในศาลว่าผู้ถือครองมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือไม่ หรือเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐแต่เพียงผู้เดียว และศาลก็จะพิจารณาว่าค่าเสียหายจริงควรจะเป็นเท่าไหร่ หรือว่าจะมีแนวทางการเยียวยากันวิธีไหน เช่น ให้เช่าได้หรือไม่ นายช่างทองกล่าว นายช่างทองกล่าวว่า กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์ เพราะในระบบที่ดินของประเทศไทยก็ยังมีพื้นที่คล้ายเขากระโดงอีกจำนวนมาก บางท่านก็พูดถึงอ่าวพายที่ก็ต้องปฏิบัติคล้ายกัน ก็คือไปทำให้ถูกต้องแล้วจะเยียวยาแก้ไขกันอย่างไร ก็ทำให้ถูกต้อง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในอนาคตจะต้องป้องกันมิให้มีกรณีลักษณะนี้อีก การออกเอกสารสิทธิ์ใดๆ ให้กับราษฎร เจ้าพนักงานที่ดินต้องทำอย่างเคร่งครัด ให้แน่ใจว่าที่ดินต่างๆ เหล่านั้นไม่ได้ออกโดยมิชอบ เช่น ไม่ได้ออกทับที่สาธารณะ ไม่ได้ออกทับที่อุทยาน ถ้ามีการกระทำผิดอีกต่อไป เพราะว่าถ้ากรณีที่เอกชนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์แล้ว เขามาฟ้องมีความเสียหายเกิดขึ้น รัฐก็ต้องเป็นผู้ที่ชดใช้ นายช่างทองกล่าว นายช่างทองกล่าวว่า กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์ เพราะในระบบที่ดินของประเทศไทยก็ยังมีพื้นที่คล้ายเขากระโดงอีกจำนวนมาก บางท่านก็พูดถึงอ่าวพายที่ก็ต้องปฏิบัติคล้ายกัน ก็คือไปทำให้ถูกต้องแล้วจะเยียวยาแก้ไขกันอย่างไร ก็ทำให้ถูกต้อง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในอนาคตจะต้องป้องกันมิให้มีกรณีลักษณะนี้อีก การออกเอกสารสิทธิ์ใด ๆ ให้กับราษฎร เจ้าพนักงานที่ดินต้องทำอย่างเคร่งครัด ให้แน่ใจว่าที่ดินต่างๆ เหล่านั้นไม่ได้ออกโดยมิชอบ เช่น ไม่ได้ออกทับที่สาธารณะ ไม่ได้ออกทับที่อุทยาน ถ้ามีการกระทำผิดอีกต่อไป เพราะว่าถ้ากรณีที่เอกชนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์แล้ว เขามาฟ้องมีความเสียหายเกิดขึ้น รัฐก็ต้องเป็นผู้ที่ชดใช้ นายช่างทองกล่าว